ขรุขระชิบหาย
อาย
เป็นไงบ้างทริปนี้ เส้นทางนี้
ยากมาก
ฮะ
ยากมาก คอนโทรลมือจะไม่อยู่แล้ว เอามือตุ้มศอกแบบงำกว่าคอนโทรลมือบ่ได้ โอ้โห โอ้โห ดอยต่อไป
400 เมตรแล้ว ผ่านมาแล้ว
จ้างมันเถอะ ดอยต่อไปทำไมทุกข์จังเลยอะ ดอยต่อไปเป็นทุกข์มาก
400 จะ 500 เมตรแล้ว 500 เมตรแล้ว
ขรุขระ
กิโล เดี๋ยวกลับมาต้องมาเอาน้ำมันที่นี่
ทำไมไอโฟนมันถึงหน้าจอมืดลงอะ ฮะ เมื่อกี้เป็นเงานี่ไง
เดี๋ยวต้องมาเอาน้ำมันนี่นะ แม็ก เออ นี่หมดตั้งแล้วนะ เดี๋ยวค่อยไป เข้าไปข้างหน้า